ค่ะช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมนะคะ ไปขึ้นเหนือด้วยกันนะคะ เพราะว่าใครที่เป็นแฟนรายการทีวีไทยสุดสัปดาห์นะคะ คงเห็นว่าเราเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวของลำไยมาแล้ว โดยเฉพาะลำไยอบแห้งค้างสต็อกนะคะ กว่า 46,000 ตัน วันนี้คุณอภิรดีอาวรนะคะ จะพาไปดูว่าเขามีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างค่ะ
ลำไยอบแห้งที่เป็นของกลางในคดีทุจริตรับจำนำซึ่งค้างสต็อกมานานถึง 7 ปี ขณะนี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในโครงการรีไซเคิลลำไยค้างสต็อกปี 2546 และ 2547 โดยใช้เป็นพลังงานชีวมวล ซึ่งจะนำลำไยอบแห้งค้างสต็อกทั้งหมดมาบดละเอียดหน้าโกดังผสมกับขี้เลื่อยอัดเป็นเชื้อเพลิงแท่งตะเกียบที่ให้ค่าความร้อนเหมือนกับเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆที่ใช้ในอุตสาหกรรมและยังมีต้นทุนที่ต่ำกว่าหากเปรียบเทียบกับถ่านหินน้ำมันเตาหรือก๊าซ LPG รวมทั้งจุดเด่นของลำไยมีน้ำตาลสูงทำให้เผาไหม้ได้นาน
ลำไยนะครับมีค่า ความหวานค่อนข้างสูงเป็นประมาณสัก 80 บริกนะครับก็คือ มีน้ำตาลอยู่ประมาณ 80% นะครับดังนั้นในการที่เป็นน้ำตาลเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วจุดว่าไฟหรือจุดติดไฟของน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็ประมาณ 350 ถึง 400 องศานะครับดังนั้นการที่จะเริ่มต้นจุดเนี่ยค่อนข้างจะ เสียเวลานิดนึงแต่นะครับน้ำตาลเวลามันไหม้แล้วเนี่ยมันก็จะให้ค่าความร้อนสูงแล้วก็มีความคงทนนะครับแล้วก็ค่าความร้อนที่มันปลดปล่อยมาค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่น่าสนใจนะครับในกรณี
ลำไยอบแห้งค้างสต็อก 46,800 ตัน ที่เก็บอยู่ในโกดังสินค้า 60 แห่ง ในจังหวัดลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ และเชียงราย จะถูกนำมารีไซเคิลเป็นพลังงานชีวมวล ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ใช้งบประมาณ 80 ล้านบาท โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สมาคมเครื่องจักรกลไทย และตัวแทนกลุ่มเกษตรกรซึ่งหลังจากเริ่มบดทำลายลำไยค้างสต็อก ส่งผลให้ราคาลำไยอบแห้งในปีนี้สูงขึ้น และยังสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ทั้งในและต่างประเทศว่าจะได้บริโภคลำไยใหม่ที่มีคุณภาพ ไม่มีการปลอมปนลำไยค้างสต็อก รวมถึงกลุ่มเกษตรกรได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนำมาใช้ในระบบบริหารการลำไยอย่างครบวงจรในอนาคต ตั้งแต่การปลูกจนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
เกษตรกรผู้ปลูกลำไยลำพูนเชียงใหม่ก่อนให้เข้มแข็งโดยการ ขอสนับสนุนในการจัดตั้งหมู่บ้านลำไยไร้ของเสียครบวงจรพัฒนาต่อยอดในเรื่องของเชื้อเพลิงชีวมวลที่คุณณรงค์ได้นำเรียนนะคะแล้วก็ จะทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เชื้อเพลิงชีวภาพต่างๆเพื่อใช้ในชุมชนหมู่บ้านลำไยที่เราหวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะ
วันนี้เนี่ยการทำลายลำไยเนี่ยที่ค้างสต็อกออกไปเนี่ยมันทำให้ระบบลำไยมันดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความคาดหวัง ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ จะทำให้เรามาทำระบบลำไยเนี่ย เรามาเริ่มต้นกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงคือการทำลำไยที่จะให้ ได้ผลนั้นมันจะต้องให้ครบวงจรทั้งหมด เช่นว่ามันจะต้องมีระบบการผลิต การแปรรูป แล้วการตลาด
ตั้งแต่ปี 2546 จนถึงขณะนี้ รัฐต้องเสียค่าเช่าโกดังสินค้าเก็บลำไยอบแห้งกว่า 250 ล้านบาท แต่เมื่อดำเนินการโครงการรีไซเคิลลำไยค้างสต็อก ปี 2546 และ 2547 เพื่อใช้เป็นพลังงานชีวมวล รัฐจะไม่ต้องเสียค่าเช่าโกดังสินค้า และจะมีรายได้จากการขายแท่งเชื้อเพลิงตะเกียบอีกไม่น้อยกว่า 30 ล้านบาท เมื่อกระบวนการรีไซเคิลลำไยอบแห้งเสร็จสิ้นลงช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ปี 2553 อภิรดีอาวรณ์ทีวีไทย รายงาน